สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันวาทีรอยตรียิ่งพัสรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันบ้าง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะจะเห็นว่าร่องมรสุมพัดผ่านนะคะทางด้านภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามค่ะ ลักษณะแบบนี้จะทำให้บริเวณภาคใต้เรานะคะมีเมฆมีฝนที่ค่อนข้างดีค่ะ และจากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะจะเห็นว่าค่ะเช้านี้มีเมฆปกคลุมค่อนข้างมากทางด้านภาคใต้เราค่ะ จากเรดาร์ชุมพรนะคะเช้านี้จะเห็นว่ามีฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงค่ะบริเวณประเทศเมียนมา จังหวัดระนองและจังหวัดพังงาค่ะ และก็มีฝนบางส่วนนะคะจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมทางด้านจังหวัดประจวบชุมพรและก็สุราษฎร์ค่ะ จากเรดาร์หาดใหญ่นะคะจะเห็นว่าบริเวณภาคใต้เราค่ะมีฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะคะ บริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและก็จังหวัดสตูลค่ะฝนกลุ่มนี้นะคะจะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งและก็มีบางส่วนเข้ามาตกทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ สามสิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งออกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะมีฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางและมีฝนหนักบางแห่งค่ะโดยวัดฝนมากสุดได้ ห้าสิบสามจุดแปด มิลลิเมตรที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงประกาศเตือนนะคะฉบับที่สี่ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งออกค่ะมีผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นี้โดยนะคะจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยที่มีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีร่องมรสุมค่ะพัดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนด้วยส่งผลให้นะคะภาคใต้ฝั่งออกเราค่ะจะมีฝนหลายพื้นที่และก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนมากค่ะจะเป็นฝั่งตกของแต่ละจังหวัดซึ่งจะมีจังหวัดเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุงค่ะ ตรงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองค่ะลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากและก็รวมถึงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบริเวณลาดเชิงเขาและก็พื้นที่ลุ่มน้ำค่ะ ส่วนชาวเรือชาวประมงค่ะช่วงนี้คลื่นลมนะคะก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะขอให้พี่น้องประชาชนนะคะชาวเรือชาวประมงเดินเรือโดยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นครและก็พัทลุงนะคะมีฝนได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสมีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีทางฝั่งนะคะสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงสองเมตรได้ค่ะ อย่าลืมค่ะพี่น้องประชาชนเดินเรือโดยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คาดหมายภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าในช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบพฤษภาคมนี้ค่ะ ของภาคใต้ฝั่งออกตอนบนค่ะ จะมีฝนนะคะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบตลอดช่วงโดยเฉพาะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกนี้นะคะ จะมีฝนร้อยละหกสิบแต่หลังจากนั้นจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับภาคใต้ตอนล่างค่ะ จะมีฝนร้อยละสี่สิบตลอดช่วงค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับ